เสาร์อาทิตย์แบบนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะพาไปดูงานหนึ่งที่บอกว่าจัดกี่ครั้งก็คึกคักทุกครั้งเนี่ยนั่นก็คืองานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 เนี่ยเรียกสั้นๆว่างาน Motor Show แล้วกันนะมีให้ประชาชนเรียกว่ามาเลือกซื้อเลือกหายานยนต์นวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจเลยทีเดียว แม้ว่าวันนี้งานเนี่ยจะจัดต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ แต่ว่ายังมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเลือกชมมาซื้อรถภายในงาน Motor Show 2023 อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้านวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต เรียกว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงค่อนข้างสูงแบบนี้ แต่ละค่ายก็เอาโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอจูงใจลูกค้านะฮะ อย่างอัตราดอกเบี้ย 0% 48 เดือน แล้วยังมีส่วนลดค่ารถยนต์ค่าอะไหล่ของแถมต่างๆ ขณะเดียวกันบางบูธเนี่ยก็สามารถทำเรื่องขอสินเชื่อได้ทันทีที่ตัดสินใจซื้อรถเลยเนี่ยสำหรับผู้สนใจเข้าชมงานมอเตอร์โชว์ค่าบัตรจะอยู่ที่ 100 บาทต่อคน นอกจากนี้ยังมีบัตรที่เรียกว่า VP Grand Prix Diamond Package เนี่ยจะมีผู้นำชมแบบ Exclusive ราคา 1,599 บาท ได้บัตรเข้าชมงาน 2 ใบเข้าชมได้ตลอดทั้งงานทั้ง 12 วันของการจัดงาน พร้อมทั้งมีสิทธิ์ลุ้นรถยนต์และรถจักรยานยนต์ 2 สิทธิ์อีกด้วยเนี่ยสำหรับงานนี้ฮะใครกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ๆ แบบไร้ควัน PM 2.5 เนี่ยสามารถไปดูได้จนถึงวันที่ 2 เมษายนเนี่ยที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีนะครับ